เป็นไรกัน ปวดเท้าอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้เอายามาด้วย
เจ็บเท้า
ทำไมท่าพี่เอ็มยากจัง
หืม
ท่าเต้นพี่เอ็ม
อืม
เขาว่ายากคือพี่เอ็มมีพื้นที่ฐานนี้พอไหมแต่เขามอง เฮ้เบฟจะโอ้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือถ้าเต้นไปเต้นโอ้ เข้าใจไหม
เฮ้ยเขามีฮูลาฮูปเอามาเล่นได้ไหม
อารมณ์ เฮ้ยมีเหรอ
อยู่ไหนอะ
เขามี
เอาแล้วก็ไม่บอก
แต่ว่า ไม่ได้เอามานี่ เขาไม่ได้
อะไร
อะไรของไม่
แก ว่าปะเนี่ย
ไม่ใช่คือเอามาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวสอนอ่ะตอนแรกทำไงนะหนึ่งสอง
เรื่อง หนึ่ง
หนึ่งสอง
อยู่ตรงกลาง
สามสี่
แอนสี่
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่แรก
ห้า หนึ่ง สอง สามแอนสี่
แอน
เก่งขาดิ
แต่ก็นั่งดูเต้นนะ
ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามแอนสี่ห้าหกเจ็ดแอนแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง เดี๋ยวลองใส่อะ
ห้าหก เอาตรงไหน
ท่านี้
ตรงนี้เหรอ
ท่าที่พี่บอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลอง
หนึ่ง
ลายเต้นคนละแบบกันเลยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังไงเนี่ย We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
เต้นแค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้ว
ฮะ
เต้นแค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วแต่มันไม่ burn เท่าไหร่
เพลงจัดก็ได้เหงื่อ
อะไรนะ
เห็นปะล่ะเพลงจัดออกมาทีไรแบบ เหงื่อตกทุกวันไม่เข้าใจตัวเอง
โอ๊ย ไปเนี่ย เฮ้ยพูดไม่ได้เว้ย
โอ้ยอยากได้ไอ้นั่นอ่ะ ฮูลาฮูป
เออแกพูดไม่รู้เรื่องเนาะ นึกว่าอยู่ในกระเป๋าเนาะ
ไม่ไม่คือเอามาแต่ว่า
แต่ไม่ได้เอาเข้ามาให้
เออ
พี่เวย์เรียนเต้นนั้นมาปะ
ไม่
ไม่เคยเรียนเต้นเหรอ
พี่อ่ะไม่ได้เรียนเต้นแต่พี่ เต้นเต้นตาม
โค คือเต้นโคไปเรื่อยๆจนแบบ
อืม
เพลงอะไรบ้างอ่ะสอนเลยดิ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อยากเป็นทิฟฟานี่
<laughs> ล้อเล่น ชอบทิฟฟานี่เหรอ โอ้เดี๋ยวร้องไห้อีกอ่ะโอ้ โอ้
ชอบอันนั้นอ่ะคนนั้นไงที่เอารูปให้ดูอ่ะ
อ๋อ เคียว ชื่ออ่านว่าอะไรนะอ่านว่าอะไรนะชื่อ เคียว
ใครนะ
เกิร์ลเจนน่ะคนที่มันชอบอ่ะ
ใครทิฟฟานี่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนหนึ่งที่ชื่ออ่านยากอ่ะ
ฮโย
เออ
ฮโยฮโยยอน
ฮยอน อะไรนะ
ฮโยยอน
ให้เยอะหยัน
เขาชอบ แล้วทำไมอยากเป็นทิฟฟานี่อ่ะ
ทำไมถึงชอบอ่ะเต้นเก่งสุดนั่นอ่ะ
เออเขาเล่นเก่งสุด
แน่ เหมือนจันเหมือนจัน ไอ้ท่านี้ยังทำไม่ได้เลยเนี่ยไอ้
มาสอน
ไอ้อย่างเงี้ย ที่สอนไปนะหนูได้แค่ตอนนั้นนะ
ฝึกดิ
มันจะล้มอ่ะมันแบบพอพอทำไปเรื่อยๆใช่ไหมมันแบบอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ปะล่ะแล้วก็แบบ เหมือนก้มตัวแล้วก็แบบ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> เริ่ม ยังไม่อยากเหงื่อออกอ่ะอาบน้ำแล้ว
แล้วก็มือ In a hopeless place อะไร จำไม่ได้เหมือนกันอะพรุ่งนี้จะแบบคุยกับครูให้แบบตัดท่าเต้นร้องไม่ไหวอะ
ของจันท่าเต้นมันเยอะไปไหมอ่ะ
แต่ถ้าร้องได้ก็ดีอะคือถ้าพี่ร้องได้ถ้าเต้นครบแบบมันก็ดีแต่พี่ร้องไม่ไหว
ไม่ครูเขาบอกว่ามันเยอะไปอ่ะ
ครูเอเอเหรอ
ก็ที่ครูบอกตอนเย็นไง
เอ็มไม่เอ็มไม่เอ็มไม่อยู่
สิบหกคนเอ้ยที่สิบสองคนแสดงอ่ะ
หมายถึงว่าเต้นใหญ่ไปเปล่า เหมือนแบบสมมติท่าแบบเนี้ยจันก็แบบอาจจะใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาให้เต้นแบบนั้นอ่ะ เขาบอกไปก็ไปให้สุด
ก็ก็ดีแล้วนะสุดอะ ต้องถามครูที่ไม่รู้จริง
อาจจะเยอะไปละมั้ง
พอละเบื่อแล้ววิฮาน่า วิฮาน่าร้องจนเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยงั้นมาเต้นเพลงนี้กันไม่ขอก็จะให้
วิฮาน่าเหนื่อยแล้วให้วิฮาน่าพัก
ของพี่จะเต้นยังไงอ่ะ
ลองเต้นดูดิ
ไม่ต้องขอนะ
เออ
เต้นยังไงอ่ะ
น่ารักเนาะ
ลีลาดเลยเหรอพี่
นี่จักรจันทร์น่ารักมาก
ทิฟฟานี่อ่ะเนี่ย
ใช่
อุ้ยจำหน้าพี่ได้เนี่ยสวยขึ้นเยอะเลย
ไอ้บ้า
เต้นยังไงอ่ะ
ไม่รู้
รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใจเธอดี
นะ
สอนหน่อยดิ
ไม่รู้เหมือนกันคิดอยู่ เต้นเปล่า
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวจัดจะเต้นลายลูกทุ่งใส่มันอีก
เอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเพลอ
กำลังพยายามทำตามนะเนี่ย
เพลงหญิงเต้นยากยาก
ทำไมพี่เบย์แบบแยกส่วนเก่งจัง ไอ้ที่แยกส่วนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรไม่รู้
เข้าใจว่าเธอเองก็คงอึดอัดอยากรักคนที่เธอรักห้ามกันไม่ไหวถึงแม้ไม่พูดอะไร แต่
แต่ถ้าครูคิดอะคิดได้นะครูที่เก่งแบบครูคิดท่าเต้นอะเพลงนี้มันก็มีบีทอะ
เดี๋ยวเต้นตรงไอ้เนี่ยตรงท่อนฮุกอ่ะ ไม่มีท่อนฮุกมันจะได้ปะวะ ทำไง
ได้ดิ
ไม่รู้ลองลองคิดลองคิดดู
ไม่ใช่ครูนะ ต้องอีกท่อนหนึ่งต้องอีกท่อนหนึ่ง
มันไม่เข้าจังหวะเออมันจะเป็นมันจะเป็นตรง เอาเวเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอตรง
นี่เหรอ
ไม่เขากำลังคิดว่าเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้อง
ได้
นะ